เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอขอให้มีความสุขสวัสดีค่ะรักของเราดูเงียบๆไปใจคอไม่ดีเลยสถานการณ์ความรักจากนี้จะเป็นอย่างไรของคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีธาตุลม มาค่ะ ถ้า ยังไงดีมันคุณเคยเจอสถานการณ์ที่ว่ามันรู้สึกอึดอัดไหมคะอยู่ดีๆเขาก็เงียบไปหรือว่าอยู่ดีๆเขาก็ไม่คุยกับเราทั้งๆที่อาจจะไม่ได้มีเหตุในการทะเลาะกันมาก่อนหรืออาจจะน้อยอกน้อยใจอะไรกันหรือเปล่าบางครั้งความรู้สึกนี้เราพยายามเข้าหาหรืออย่างไรนะคะวันนี้เราจะมาเปิดเผยความรู้สึกนี้ด้วยโชคชะตาไพ่ทาโร่ชี้นำทางกันนะคะก่อนอื่นค่ะการดูดวงนะคะของความรักสถานการณ์แบบนี้เรามักจะดูพื้นดวงเขาเรียกว่าพื้นดวงดวงคู่เสมอนะคะใครมาดูดวงส่วนตัวก็จะได้ดูในเรื่องของพื้นดวงก่อนเสมอเนาะอ่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าพื้นดวงของคุณนั้นสถานการณ์ดวงคู่รักพื้นดวงเป็นอย่างไรเป็นตัวแทนหยิบให้ในตำแหน่งนี้ถึง3ใบนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะและเราขอเพิ่มเติมในความเป็นราศีของเขาเพื่อทำให้ชี้ชัดว่าเรากำลังดูดวงของเราอยู่นะ ขยายราศีแล้วก็ขยายนักษัตรแล้วก็ตัวเลขสมพงษ์ให้นะคะก่อนอื่นค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะยินดีต้อนรับค่ะและก่อนอื่นนะคะชาวธาตุลมเจ้าของแรนดอมนี้นะคะมีด้วยกัน3ราศีเนาะกลุ่มชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะ ชาวลัคนายินดีต้อนรับนะคะลัคนาเมถุนลัคนาตุลแล้วก็ลัคนากุมเข้าสู่แรนดอมเน้นย้ำหัวข้ออีกครั้งนะคะแรนดอม ช่วงนี้ความรักของเราดูเงียบๆไปใจคอไม่ดีเลยสถานการณ์จากนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูพื้นดวงคู่ของคุณทั้งคู่กันนะคะ มีการปันใจไหม ถ้าในตำแหน่งของพื้นดวงเนี่ยไม่ได้ส่อแววถึงความน่ากังวลใจมากนักนะคะน่าจะเป็นช่วงของการตึง ในเรื่องของการงานสังคมเหตุการณ์รอบตัวหรือว่าสิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวอาจจะรับผิดชอบเรื่องของยอดขายเงินการจ่ายนะคะรายรับรายจ่ายถ้าทำงานในกลุ่มของ เขาเรียกว่าภาครัฐภาคเอกชนอาจจะมีงานเยอะงานยุ่งงานด่วนงานเร่งเข้ามาหรือในช่วงของการสอบก็อาจจะเป็นการหมกมุ่นอยู่กับการทำงานอย่างหนักหรือการอ่านหนังสืออย่างหนักจึงทำให้สถานการณ์เนี่ยใจเขาไม่ค่อยได้สดใสพอที่จะคุยกับเราสักเท่าไหร่อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวหรือว่าเต็มไปด้วยพลังงานความเครียดที่อยู่ในหัวที่ไม่อยากจะสื่อสารกับเราก็เป็นได้ แต่ว่าสถานการณ์นี้ถ้าในตำแหน่งของพื้นดวงคู่ของคุณจะมีเกณฑ์สดใส อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปขยายราศีกันดีกว่านะ ชาวราศีดังต่อไปนี้นะคะอาจจะเป็นเกณฑ์ดวงคู่รักของคุณนะลองนึกทบทวนดูนะคะ ฟังนะอ้าวเห็นไหมไพ่ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่นะคะ เกณฑ์ราศีของคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูใช่แฟนคุณไหมคะและอีก3ราศีนะคะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในโอ้ก็ต้องยอมรับแบบนี้ว่าเมษสิงห์ธนูนี่ชัดมากเลยนะขอขยายอีกสักใบหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่ เหมือนเขาชี้ชัดว่าคน3ราศีจำเป็นต้องฟังมากๆหยิบอีกใบหนึ่งก็ยังตำแหน่งดีอยู่นะเป็นกลุ่มชาวราศีมีนราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎใช่แฟนคุณไหมคะ ดังนั้นนะคะใน6ราศีนี้นะคะอาจจะมี1ราศีเป็นแฟนของคุณแล้วนะคะดีไม่ดีนะพลังงานนี้นะคะอาจจะบอกให้คุณได้รู้ว่าเอานะไม่น่าจะมีอะไรนะคะอยู่ในกลุ่มของเน้นย้ำราศีนะคะเมษสิงห์ธนูมีนพิจิกกรกฎนะคะเป็นกลุ่มราศีที่เข้ามาอาจจะเป็นเกณฑ์คู่รักของคุณในแรนดอมนี้รวมถึงนะคะมีชาวนักษัตรที่มาผสมถ้าคุณไม่รู้ราศีรู้นักษัตรนะคะนักษัตรชวดกุลขานเถาะมะเมียและก็มะเสงตรงราศีอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าใช้ได้ตรงนักษัตรถือว่าใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะแต่ถ้าแฟนของคุณที่คุณกำลังบังเอิญหรือโชคชะตาพามาเจอแรนดอมเนี้ย คนคนนั้นคนเดียวตรงทั้งราศีและเชื่อมโยงสมพงษ์กับนักษัตรนะคะและมีตัวเลขเสริมเข้าไปถ้าตรงอย่างเงี้ยในคนคนเดียวกันนี้ยิ่งชี้ชัดเข้ามากแล้วนะคะและมีตัวเลขสำคัญคือตัวเลข1กับตัวเลข0นะคะตัวเลข1นี้อาจจะเป็นพลังงาน วันเดือนปีเกิดตัวเลข0อาจจะประกบในตำแหน่ง10สลับที่ไปมานะคะ1001นะคะอาจจะเป็นความเกี่ยวพันกับคำว่าวันอาทิตย์มีความเกี่ยวพันกับคำว่าตุลาคมมีความเกี่ยวพันกับคำว่ามกราคมและเลข10นะคะหรือว่าเลข1นะคะอาจจะเป็นวันสารภาพรักหรือจำนวนเดือนการคบหา เขาเรียกว่าเลข1กับเลข10นะจำไว้นะ1กับ10อาจจะเป็นวันที่เขาคบคุณวันครบรอบความสัมพันธ์หรือว่าจำนวนวันจำนวนเดือนก็ได้1เดือน10เดือน10ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะและ1001กระจัดกระจายหรือประกบติดกันสลับที่ไปมาอยู่ใน4ตัวหลังทะเบียนรถอยู่ใน3ตัวสุดท้ายของเบอร์มือถือเลขที่บ้านชั้นฟอร์คอนโดคือตัวเลขเหล่านี้พอคุณนึกถึงนึกย้อนไปคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรารักกันตอน1001เอ๊ะเรารักกันตอนอายุ20อ่ะมีเลข0เข้ามาเอ๊ะเรารักกันได้10เดือนแล้วเรามีปัญหาเนี่ยมันจะมีพลังงานแบบนี้นะคะมาเราไปขยายต่อบรรทัดที่2กันนะคะ keyword บรรทัดที่2ขออนุญาตเปลี่ยนตำแหน่งของไพ่นะให้เป็นไพ่ชุดนี้นะคะ random นี้นะคะเป็นภาพรวมเป็นพลังงานอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ฟังไพ่เล่าเรื่องบางช่วงบางตอนเป็นเรื่องของเราหรืออาจจะตรงตลอดทั้งคลิปหรือบางคนก็เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงและก็ไม่ได้อาจจะไม่ใช่เกี่ยวพันกับเราก็ได้ถือว่ามาฟังเป็นกำลังใจยินดีต้อนรับค่ะเรามาดูนะคะ keyword 3คำในประโยคหัวข้อก็คือ สถานการณ์ความรักเราดูเงียบๆไปใจ1คำถามคำถามที่2ใจคอไม่ดีเลยเพราะอะไรคำถามที่2และคำถามที่3ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเราไปดูสถานการณ์ความรักของคุณกันก่อนนะขอสัก6ใบนะคะณเวลานี้นะคะ พลังงานคำพยากรณ์อาจจะสลับสับเปลี่ยนได้นะเพราะว่าเป็นดวงคู่ฐานคู่ในเวลานี้นะคะคุณมีความรักกับเขาเต็มเปี่ยมเนาะคุณมีความปรารถนาดีแล้วก็เป็นอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาหรือฝ่ายแบบว่าทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็ได้เนาะแล้วตัวคุณจริงๆถ้าย้อนกลับไปมองพลังงานของคุณคุณก็ยุ่งนะไม่ใช่คุณไม่ยุ่งนะตัวคุณก็ยุ่งกับการทำงานกับชีวิตประจำวันเป็นแม่บ้านก็เป็นแม่บ้านทำงานนู่นนี่นั่นทำงานนอกบ้านก็แล้วหรืออะไรก็ตามนะคะ สถานการณ์ความรักในเวลานี้มันยังคงอยู่ในกลุ่มของความเขาเรียกว่าคุณอาจจะพื้นฐานความรักมาจากความเป็นเพื่อนก็ได้หรือรู้จักกันมานานแล้วพัฒนาเป็นแฟนหรือจากเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็อยู่มาอยู่ดีๆมาเป็นแฟนกันหรือว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วมาเป็นแฟนกัน มันยังมีความเป็นมิตร มันมีความเป็นเพื่อนมันมีความเป็นมิตรสหายมีความรู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจกันดังนั้นพลังงานเนี้ย ที่สถานการณ์มันเงียบไปคุณก็รู้แหละว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเขาอาจจะเครียดแต่คุณอยากให้เขาระบายให้คุณฟังมากกว่านะคะ คุณรู้อีกว่าตัวเขาตอนนี้มีความพยายามอย่างสูงที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จเนาะในหน้าที่การงานนะคะหรือว่าชื่อเสียงหรือว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่อยากให้มันเป็นกราฟที่พุ่งขึ้นเรื่อยๆ เขาเรียกว่าจุดที่สมหวังอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆคุณรู้แล้วคุณก็เข้าใจเขาเป็นอย่างดีแต่คุณไม่อยากให้เขาเงียบคุณไม่อยากให้ความรักเราดูเงียบคือจะเครียดจากที่ไหนก็ตามแต่เราสองคนกอดกันบ่อยๆได้ไหมมีอะไรปรึกษาได้ไหมนะคะมันจะเป็นอารมณ์ของคุณนะ แต่เขาเลือกที่จะเงียบเพราะมันเครียดมากไงคะอ่ะเราไปดูสถานการณ์ความรักของคุณใบต่อมาคุณไม่รู้อะไรเลยคุณก็เลยรู้สึกว่าฉันทำตัวลำบากจังจะทำอะไรดีหรือว่าจะยังไงดีหรือว่าจะชวนเขาไปเที่ยวดีไหมหรือจะชวนเขาไปเอ๊ะเขายุ่งแบบนี้เขา จะว่าเราแบบจุกจิกจู้จี้จุนจ้านไหมหรือว่าเขาจะมองว่าทำไมเราทำตัวไม่เป็นประโยชน์หรือเปล่าคือตอนนี้คุณเหมือนกับว่าทำตัวไม่ถูกถามว่ามีพื้นฐานจากการทะเลาะกันไหมเรื่องทะเลาะเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าตัวของคุณน่ะมันเป็นเรื่องของความเป็นมิตรภาพอยู่แล้ว การทะเลาะจึงเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้หนักใจแต่ไพ่พลังงานพื้นดวงความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นพลังงานของงาน เป็นพลังงานของการแบกรับหน้าที่การงานการทำงานการหาเงินอะไรแบบนี้นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาแต่คุณก็เชื่อว่าความรักของเรายังไปต่อคุณมีพลังงานที่ดีคุณเข้าใจเขาเขาว่าตึงบางทีเขาอาจจะมองถ้าเขามองมุมกลับเขาอาจจะมองว่าไม่อยากเอาเรื่องเครียดมาให้คุณก็ได้นะคะอยากให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขส่วนเรื่องเครียดเนี่ยเขาอยากเป็นผู้รับไว้คนเดียวหรือเปล่ามันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ต่างคนต่างคิดที่ไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องมาทุกข์กับเราก็ได้นะคะ ไพ่พลังงานต่อมาไพ่เดท ไพ่ใบนี้ต้องบอกว่า ตัวของคุณเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความกังวลใจคือมันเหมือนกับว่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปแต่คุณก็กลัวว่าเขาจะไม่รัก คุณกลัวว่าความสัมพันธ์จากนี้มันจะจบแต่ว่าในใจของคุณนะมันเหมือนมันสู้กันเองในหัวใจเนาะมันย้อนแย้งอีกใจนึงบอกเขายุ่งงานฉันมั่นใจฉันเชื่อฉันรู้นิสัยเขา แต่อีกใจนึงก็บอกว่าเฮ้ยแต่ความรักของเรามันทำไมมันดูเงียบเขาจะเลิกกับเราหรือเปล่ามันเป็นความรู้สึกที่ย้อนแย้งในความรู้สึกของคุณนะคะแล้วถามว่าตอนนี้เขาเงียบขนาดไหนเขาดูพลังงานความเงียบเขาก็ไม่ได้เงียบถึงขั้นที่จะไม่ได้ดูแลหัวใจคุณนะเขาก็ยังดูแลเขาก็ยังอยู่ข้างกายคุณนะแล้วเขาก็ยังคงรักคุณเหมือนเดิมดีกว่านะคะยังคงโทรมาถามว่าอยากกินอะไรไหมเพียงแต่ว่าเขาดูเวลาที่เขาอยู่นิ่งๆเขาจะดูเครียดหน้าเขาดูนิ่งเพราะว่าเขากำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เขาทำอยู่ในเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องการงานอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมพลังงานก็คือรักเต็มเปี่ยมเลยนะคะหรือดีไม่ดีคนโสดในเวลานี้เขาก็อยากจะแต่งงานกับคุณก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าเขาอยากให้งานมันรุ่ล่วงเนาะมันอยากให้มันมีการพัฒนาเงินมันก็พัฒนาเขาจะได้ไปขอคุณก็ได้หรือถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่แต่งงานแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆเขายังรักคุณเหมือนเดิมนะคะเป็นพลังงาน10เต็ม10เหมือนเดิมนะ แฮงแมนค่ะตอนนี้เขามีเรื่องค้างคาเรื่องกังวลใจอย่างที่บอกค่ะสิ่งที่เขากังวลใจเรื่องเราหรือไม่ไม่ใช่เลยเรื่องของคุณยังเป็นโลกทั้งใบของเขายังมีคุณเสมอเขายังรักแล้วก็ยังอยากอยู่กับคุณเสมอไม่ได้มีเรื่องนอกอกนอกใจเลยแต่สิ่งที่มันแฮงแมนหรือว่าค้างคาในความรู้สึกของเขาในเวลานี้น่าจะเป็นเรื่องงานที่เขาปรารถนาอยู่เป้าหมายสิ่งที่เขาคาดหวังสิ่งที่เขาทำเขาอยากให้มันออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะถ้าเป็นทำงานวิจัยอยู่ก็อยากให้งานวิจัยสำเร็จถ้าทำวิทยานิพนธ์อยู่ก็อยากให้วิทยานิพนธ์สำเร็จถ้าเขียนนิยายอยู่ก็อยากให้นิยายออกมาเป็นที่ตอบรับถ้าเป็นผู้กำกับการแสดงก็อยากให้ละครออกมาหรือว่าภาพยนตร์ออกมาดีคือเขากดดันในอาชีพและหน้าที่ของเขานั่นเองหรือว่าถ้าเขาเป็นสามีของคุณแล้วเขาเปิดร้านขายกุ้ยช่ายอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้ลูกค้ามันติดวันนี้งบวันนี้ขายได้น้อยเขาก็เครียดเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้กังวลใจในสิ่งที่เขาแบกรับหน้าที่อยู่เท่านั้นพอถามว่าเขาเครียดกับคุณไหมไม่เลยคุณยังเป็นกำลังใจให้เขาคะแนนของคุณยังเป็น The World คะแนนของคุณยังเป็น10เต็ม10ไม่มีอะไรมาเบียดบังได้เลยนะ ขออนุญาตไปต่อกับพลังงานต่อมา เขาอยากจะให้คุณได้เต็มที่ค่ะ เขาอยากให้คุณมีความสุข แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้สามารถไปไหนมาไหนกับคุณ แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุขได้ และเขามีหน้าที่อาจจะเป็นหน้าที่หรือมีพลังงาน support คุณนะ สนับสนุนคุณ หรือว่าทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้มันได้สบาย ชีวิตเราสบาย ชีวิตคู่สบายอะไรแบบนี้นะ แปดดาบเขารู้ค่ะว่าตอนนี้เขาดูเหมือนกับว่าอยู่ในมุมเงียบ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะได้ความเงียบเพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะแล้วก็พยายามที่จะ ทำเหมือนกับว่าเขามีปัญหาหลายๆเรื่องที่กำลังคิดอยู่ แต่ว่าปัญหานั้นเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะผ่านไปได้ด้วยดีไหม เพราะว่าไพ่พลังงานพื้นดวงเนี่ยคือรอหน่อย ทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วง ตอนนี้เขาอาจจะทำงาน masterpiece อยู่ก็ได้ที่กำลังรอว่าจะประสบความสำเร็จ คือถ้ามันสำเร็จอาจจะพลิกชีวิตก็ได้รอบนี้นะคะ ก็เลยกำลังเขาก็เลยการเหมือนกับว่าเขาอยู่ในมุมของเขาคิด แล้วก็พยายามอะไรของเขานั่นแหละนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเข้ามาในโลกของเขาอ่ะมันต้องมานั่งคิดอะไรกับเขา และเขาบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาเบื่อ มันไม่ใช่ใช้คำว่าเบื่อก็ดูเวอร์เกินไป เขาไม่อยากอธิบายให้คุณฟัง การอธิบายเนี่ยมันเหมือนเขาจะต้องมานั่งอธิบายไง ซึ่งเขาเวลาเนี้ยเขาคิดต่อยอดไปเลยดีกว่า ต่อจากสิ่งที่เขาเข้าใจไปแล้ว แต่ถ้าเขาอาจจะเปรยกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอคุณไม่เข้าใจเนี่ยเราคุยกันคนละเรื่องเนี่ย มันจะอาจจะยิ่งทำให้เขาเครียดมากกว่า เขาก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้คนเดียวอย่างนี้นะคะ ไพ่พลังงานว้าว The Sun มาแล้ว ตรงกับไพ่ใบที่1นี้เลยกับราศีไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เขาบอกแบบนี้ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ทีนี้ในหัวข้อนี้นะคะ มันมีคำว่าใจคอไม่ดีเลย แหมสถานการณ์มันเงียบ สถานการณ์มันเงียบเพราะว่าเขาตึงเรื่องอย่างที่เล่าไป ใจคอไม่ดีเลยจะเพราะว่าคุณกังวลใจนึกว่าเขาไม่รักแต่เปล่าเลยเขายังรักคุณเหมือนเดิม ตอบโจทย์2ข้อแล้วนะคะอ่ะเราจะเปลี่ยนไพ่เป็นพลังงานชุดสีขาวกลับมาเป็นไพ่ฐานดวงเหมือนเดิมนะเราจะถามโชคชะตาว่าจากนี้ความสัมพันธ์ของเราจะไปในทิศทางไหนนะคะ อยากจะบอกว่าการพยากรณ์ของผู้ทำนายนะคะ ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าเป็นคนทำนายอ่านไพ่แล้วซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ปรากฏขึ้นตามโชคชะตานะคะ จะไม่ค่อยบางคลิปก็ไม่ค่อยจบแบบ happy ending นะ บางคลิปก็จบแบบ happy นะ เพราะฉะนั้นใครรู้สึกว่าเราชอบแบบนี้ เราชอบอยู่กับความจริงแบบนี้บางอย่างที่โชคชะตาบอกเราติดตามนะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ หรือว่าจะดูในรายละเอียดคำอธิบายใต้ random นี้นะคะคำอธิบายของคลิปหรือ random เนี้ยค่ะ จะมีการแบ่งปันเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าก็เป็นการเอ็นดูอาจารย์ก็ขอบพระคุณล่วงหน้าขอมีความสุขความเจริญนะคะอ่ะเรามาดูนะคะว่าสถานการณ์ความรักจากนี้จะเป็นอย่างไรใบที่1 เดี๋ยวจะมีเรื่องราวของความกังวลใจเกิดขึ้นอีกนะคะความกังวลใจนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าคุณคิดว่าเขาไม่รักคุณนะตอนนี้คุณรู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคุณเลยเขาตึงเรื่องงานและสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออย่าคิดติดลบเด็ดขาดเพราะอะไรสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการคิดติดลบแบบนี้ใบที่2จะเป็นอย่างไรคนรักคุณจะขาดกำลังใจแล้วเขาก็จะวกกลับหันมาหาคุณแทนที่เขากำลังจะโฟกัสเรื่องของดวงการงานเขาก็จะต้องกลับมาแบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้คุณเข้าใจไหมว่าเขากำลังเหนื่อย เขาอาจจะเหนื่อยกับสิ่งที่อยู่รอบด้านมากๆก็ได้เจอมลพิษเจอคนเจอสิ่งแวดล้อมเจอความกดดันแล้วคุณยังแบบนอยอีกอ่ะเขาก็ต้องแบ่งความรู้สึกตัวเองมาเยียวยาคุณทั้งที่ตัวเขาอ่ะพลังชีวิตอาจจะแบบโอ้โหฉันอยากให้ ฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันกำลังหนักหน่วงก็ได้ดังนั้นไพ่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์คุณถ้าเริ่มต้นด้วยความพลังงานของการติดลบหรือประชดประชันหรือเรียกร้องความสนใจเขาหันมาแน่ค่ะเพราะเขารักคุณเขาจะหันไปทางคุณแน่นอนตามตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้แต่ว่าสงสารเขาไหมพลังงานชีวิตเขาก็เหนื่อยพอสมควรนะคะอ่ะไปต่อค่ะเนี่ยเห็นไหม เมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆเขาก็เหนื่อย เขาก็ไม่ไหว พอเขาไม่ไหวสิ่งที่เกิดขึ้นคือ บรรยากาศความรักแย่ค่ะ ดังนั้นโชคชะตาอยากบอกให้คุณทำอะไรใบที่1โชคชะตาบอกว่า The Lover คุณคือคู่รักฉันกำลังมองคุณอยู่นี่คือดวงตาสวรรค์ฉันมองคุณอยู่ดังนั้นคุณจะต้องผ่านจุดอุปสรรคนี้ไปด้วยการจับมือกันนะกอดกันนะสบตากันนะดูแลหัวใจกันนะดูแลความรู้สึกกันนะนี่คือทางออกของคุณในเวลานี้นะ ใบต่อมา The Three of Cups นึกว่า The Sun นะคะ Three of Cups ก็คือและทุกอย่างจะกลับมาชื่นมื่นขอคุณจะต้องผ่านเวลานี้ไปให้ได้นะคุณผ่านให้ได้อย่าพ่อแง่แม่งอนอย่าเรียกร้องอย่าเอาแต่ใจสงสารเขาไปเถอะเอาเป็นว่าให้บอกแค่ว่าอยากกินอะไรไหมอยากทานอะไรหรือเปล่าวันนี้ฉันเตรียมไอ้นี่ไว้ให้นะรักษาสุขภาพนะมีแต่น้ำหวานโปรยปลายไปให้เขานะคะไพ่ใบนี้น่ะ The World นะคะจริงๆดวงความรักของคุณถ้าอยู่ไกลกันเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอยู่คนละทิศคนละทางหรือว่าไกลเกินไปคุณต้องหยอดคำหวานเยอะๆนะคะโอบอุ้มหัวใจกันเยอะๆตัวเองเครียดหรือเปล่า เราอาจจะไม่สามารถ ให้คำตอบอะไรตัวเองได้นะแต่ให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะมีอะไรอยากกินอะไรขอให้บอกเดี๋ยวจัดการให้เป็นกำลังใจให้เสมอ เรารักตัวเองนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องสื่อสารแบบนั้นแต่ถ้าคุณเลือกที่จะพลังงานลบเขาหันกลับมาและต่อไปบรรยากาศจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าโชคชะตาบอกว่าให้คุณรักกันสนุกสนานหันหน้าเข้ากันแล้วความรักของคุณจะไปในทิศทางที่ดีเรารู้แล้วนะคะว่าเราไม่ควรทำอะไรและควรทำอะไรอ่ะไปต่อค่ะเราขอไปดูว่า ความรักของเราไปต่อไปดีเราควรคุณต้องรู้เส้นทางของคุณนะแฟนของคุณอยากจะบอกอะไรคุณคะแฟนของคุณอยากจะบอกอะไรคุณนะเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังหาเงินอยู่นะจ๊ะดาริงที่รักจ๋าเขากำลังหาเงินอยู่นะเขากำลังทำให้ชีวิตของเราอ่ะมีความสุขอยู่นะช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ยากหน่อยนะมันอาจจะมีเรื่องราวความ อะไรที่มันยากๆอยู่ในเวลานี้นะคะดังนั้น พอเราผ่านช่วงนี้ไปได้นะความสุขความสมหวังของเราก็จะมีมากมายนะขอให้คุณอดทนในพลังงานนี้ให้มากๆก็แล้วกันนะคะไพ่พลังงานต่อมา เดี๋ยวเขามีเซอร์ไพรส์ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีอะไรให้คุณมากมายเขาจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขอีกมากมายเลยค่ะนี่คือพลังงานของแรนดอมนี้ถามว่าอาจารย์ จบแบบนี้เขาเรียกว่าจบแบบไหนจบแบบว่าคุณต้องไปเลือกเส้นทางในการดูแลหัวใจเขาค่ะคุณเลือกเส้นทางติดลบพลังงานความรักคุณจะยิ่งลดน้อยและติดลบคุณเลือกเส้นทางให้พลังงานบวกซึ่งกันและกันมันยิ่งดีเพราะว่าฐานดวงความรักของคุณยังไปในทิศทางที่ดียอดเยี่ยมแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะอาจจะมีเรื่องราวของการข่าวดีในเรื่องของดวงงานดวงเงินเข้ามาทำให้ชีวิตคู่เราเนี่ยมีการพัฒนาหรือว่าการมั่นหมายการสู่ขอในอนาคตความพร้อมในด้านการเงินนะคะการมีชื่อเสียงการทำงานที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ตอนนี้เขาเครียดค่ะกอดเขาเยอะๆนะเอาละค่ะแรนดอมนี้นะคะใครถูกอกถูกใจสามารถเป็นผู้สนับสนุนด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S ที่ทาง YouTube จะทำขึ้นก็อะไรเขาเรียกว่าขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะแต่ถ้าใครอยากแบ่งปันนะคะสามารถดูในรายละเอียดคำอธิบายใต้คลิปนี้มีการแบ่งปันค่าครูแบ่งปันบุญกันนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอาจารย์จะเอาไปทำบุญอะไรกันบ้างเนาะแล้วส่วนของการแชร์หูขอบคุณพลังงานที่แชร์ส่งกระจายความสุขเปิดดวงเปิดชะตาด้วยการแชร์ผู้แชร์ทุกท่านปรารถนาให้คุณพบเจอฐานความสุขเยอะๆดวงความรักพุ่งไปในทิศทางที่ดีเหมือนไพ่เดอะซันนะและผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าขอบพระคุณมากๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ